เช้านี้ 1 ตุลาคม 68 มาดูระดับน้ำ ผมปักไว้ที่ 5 นิ้ว ตอนนี้ ก็ จะเข้ามา 8 นิ้วแล้วครับ ระดับน้ำขึ้นทีละนิด ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ครับอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ที่อำเภอชุมพวงตอนนี้น้ำก็ได้ขึ้นมาสูงนะครับ แต่รถก็ยังสามารถสัญจรได้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ติดตามสถานการณ์เรื่อยๆนะครับผม ส่วนจุดนี้ก็คือห้ามผ่านนะครับ นี่ครับน้ำมาด แม่น้ำมาด น้ำก็ไหลแรงไหลเชี่ยวนะครับ เส้นทางนี้เป็นทางลัดไปตลาด อันตรายมากครับ ภาพรวมโดยรอบๆ จุดนี้ก็เป็นแม่น้ำจรี ลำจรีนะครับ